ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ร่วมกับ ททท จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนตามมาตรการ VISA Free ที่บริเวณทางออกจากเครื่องบิน Gate D สี่ ชั้น สอง อาคารเทียบเครื่องบิน D อาคารผู้โดยสาร ทสภ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท จัดกิจกรรมต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ตามมาตรการ VISA Free เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาล ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด รวมระยะเวลา ห้า เดือน โดยในโอกาสต้อนรับเที่ยวบินในวันเริ่มต้นมาตรการนี้ ได้มีการมอบของที่ระลึกเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารด้วย โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนตามมาตรการ VISA Free พร้อมด้วยนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายชยทัน พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม นายอารันบุญชัย ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวถาปณี เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการททท ดรกีรติกิจมานวัฒน์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ทอท นายกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พลตำรวจโทสุคุณพรหมมายน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบพวงมาลัยและของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากนครเซี่ยงไฮ้ด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์เที่ยวบินที่ เอ็กซ์ เจ เจ็ดหกหนึ่ง จำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยนักท่องเที่ยวสัญชาติจีน สามร้อยหก คน และสัญชาติอื่นๆ สามสิบห้า คน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
Audio Jungle.